ถึงเวลาเพิ่มสีสันให้กับวันหยุดที่จะทำให้คุณทั้งสนุกและปลอดภัยไปด้วยกันกับรายการสีสันวันหยุดทางสวทสตูล FM 95.5 เมกะเฮิรตซ์
ปัจจุบันนะคะคุณผู้ฟังมีกฎหมายฉบับหนึ่งที่เพิ่งจะมีผลบังคับใช้ค่ะเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและบรรเทาความเสียหายในยุคที่ประชาชนถูกหลอกลวงฉ้อโกงออนไลน์กฎหมายฉบับนั้นก็คือพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช 2566 ประกาศใช้แล้วมีผลตั้งแต่ 17 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะเป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นในยุคนี้ถือว่าทันสมัยมากๆเพราะประชาชนถูกหลอกลวงทางออนไลน์จะผ่านทางโทรศัพท์หรือว่าช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสูญเสียเงินและเป็นปัญหาที่กระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ค่ะกรณีที่ประชาชนเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายสามารถที่จะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่ได้ทุกแห่งเลยนะคะหรือจะแจ้งความผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้จัดทำขึ้นมาคือเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com หรือแจ้งผ่านสายด่วนของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะที่หมายเลข 1441 นะคะนอกจากกรณีของประชาชนที่เป็นผู้เสียหายจะร้องเรียนผ่านช่องทางต่างๆแล้วนอกจากนั้นยังมีการที่ให้ธนาคารนะคะถ้าตรวจพบการโอนการถอนเงินที่ผิดปกติก็สามารถที่จะอายัดได้เองค่ะไม่ต้องมีการร้องขอหลังจากนั้นให้ธนาคารแห่งแรกแจ้งธนาคารสถาบันการเงินผู้ประกอบธุรกิจอื่นๆอายัดต่อกันไปทุกทอดนะคะจะได้เป็นการ ระงับช่องทางการทำธุรกรรมแล้วก็อายัดบัญชีด้วยความรวดเร็วค่ะและนอกจากนั้นได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันเกี่ยวกับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะกับทางสถาบันการเงินเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ถ้าจะให้มีความครอบคลุมที่สุดนะคะต้องเป็นการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจะได้บังคับใช้กฎหมายกันอย่างเต็มที่ค่ะซึ่งแน่นอนว่าการมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาจากการผลักดันของรัฐบาลนะคะก็เป็นกฎหมายที่มีความทันสมัยทันกับยุคนี้จริงๆค่ะเพราะว่าปัญหานี้เกิดในยุคนี้เลยยุคแห่งการใช้เทคโนโลยีนะคะและได้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพราะว่าสามารถแจ้งความได้จะเป็นที่ธนาคารหรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์จะโทรไปแจ้งข้อมูลเบาะแสขอความช่วยเหลือก็ได้และเป็นการเพิ่มความยุติธรรมนี่คือการปฏิรูปกฎหมายให้ทันสมัยลดความเหลื่อมล้ำอีกหนึ่งแนวทางที่รัฐบาลนำมาใช้ในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพลดความสูญเสียทรัพย์สินของประชาชนค่ะ
ถึงเวลาเพิ่มสีสันให้กับวันหยุดที่จะทำให้คุณทั้งสนุกและปลอดภัยไปด้วยกันกับรายการสีสันวันหยุดทางสวทสตูล FM 95.5 เมกะเฮิรตซ์